แห่เดาสาเหตุร้านไอศกรีมดังรับพนักงานเฉพาะคนไทยไม่รับอิสลามเพราะอะไรร้านไอศกรีมชื่อดังประกาศรับสมัครพนักงานบอกชัดรับเฉพาะคนไทยเท่านั้นไม่รับอิสลามคนแห่วิเคราะห์สาเหตุเพราะอะไร กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์นะครับบนโลกออนไลน์หลังจากมีการแชร์ภาพร้านไอศครีมชื่อดังซึ่งมีแฟรนไชส์นะครับจำนวนมากโดยสาขาหนึ่งประกาศรับสมัครคนทำงานแต่มีการระบุคุณสมบัติไว้คร่าวๆนะครับ ประกาศรับสมัครพนักงานมีดังนี้ อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ไม่จำกัดวุฒิการศึกษารับเฉพาะพนักงานประจำรับเฉพาะคนไทยแท้เท่านั้นไม่รับอิสลามนะครับ หลังภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่าในโลกออนไลน์นะครับมีการตั้งคำถามโดยเฉพาะประเด็นรับเฉพาะคนไทยเท่านั้นและระบุว่าไม่รับอิสลามนะครับเนื่องจากเหตุผลอะไร ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิเคราะห์สาเหตุกันมากมายนะครับอาทิเป็นงานที่ต้องเกี่ยวกับอาหารของกินซึ่งมีบางวัตถุดิบนะครับที่ขัดกับหลักอิสลามเช่นเจลาตินนะครับที่ทำมาจากหมูหรือวัตถุดิบบางอย่างนะครับอาจไม่ได้ผ่านฮาลาลหรือไม่ บางคนมองว่าร้านดังกล่าวนะครับเครื่องแบบพนักงานเฉพาะที่คลุมฮิญาบนะครับไม่ได้นะครับและอาจต้องใส่เครื่องแบบที่เป็นกระโปรงสั้นด้วย ซึ่งบางคนก็มองว่าอามองต่างมุมกันนะครับโดยระบุว่าแจ้งไว้ชัดเจนตั้งแต่แรกแบบนี้อาจเหมาะสมกว่านะครับไม่ใช่รับเข้าไปแล้วเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันนะครับกลายเป็นอาจทำให้เกิดความไม่สบายใจกับทั้งสองฝ่ายได้นะครับ